ระยองก้าวขึ้นเป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale สองพันยี่สิบเจ็ด ต่อยอดความสำเร็จจากภูเก็ต แต่จุดร้อน ทำไม ระยอง ถึงได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพงานมหกรรมศิลปะระดับนานาชาติ คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ เผยแพร่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีปรับปรุง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีโดย ทีมบรรณาธิการ นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รัฐมนตรีว่าการวท ประกาศข่าวสารที่น่าตื่นเต้น จังหวัดระยองได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale สองพันยี่สิบเจ็ด ครั้งที่ ห้า ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากจังหวัดภูเก็ตที่จัดงาน Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนหน้านี้ แต่ทำไม ระยอง ถึงได้รับเลือก คำตอบน่าสนใจอยู่ที่แนวคิดและมุมมองที่ไม่เหมือนใครของจังหวัดนี้ในการสร้างสมดุลระหว่างอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อม และศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากเมืองอื่นอย่างชัดเจน ทำให้เป็นโจทย์ใหม่สำหรับงานมหกรรมศิลปะระดับนานาชาตินี้ นอกจากนี้ระยองยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อมรองรับการจัดงานทุกด้านมีประสบการณ์จัดงานระดับนานาชาติ และผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้อย่างดีทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนในพื้นที่ก็มีความพร้อมและร่วมมือกันอย่างชัดเจน รวมถึงมีแผนและงบประมาณรองรับการจัดงานอย่างละเอียด สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือกระบวนการคัดเลือกเมืองเจ้าภาพที่เข้มงวดคณะกรรมการได้พิจารณาจากสามด้านหลักได้แก่ หนึ่ง ศักยภาพและความโดดเด่นของจังหวัด สอง การประเมินตนเองตามดัชนีการคัดเลือกเมืองในสามด้าน พื้นที่ผู้คนและพลวัต สาม ศักยภาพและความพร้อมในการจัดงานจริง และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดจังหวัดระยองจะนำศิลปะมาใช้เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยผสานศิลปะเข้ากับอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นแนวคิดที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตามอย่างมาก คุณคิดว่าเมืองระยองจะสามารถจัดงาน Thailand Biennale สองพันยี่สิบเจ็ด ได้อย่างประสบความสำเร็จหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย